RSU Wisdom TV Application รับชมรายการสดๆผ่านระบบออนไลน์ หรือเลือกชมรายการย้อนหลังที่ถูกใจ เช็คตารางการออกอากาศล่วงหน้า ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวประเด็นร้อนกับสถานีโทรทัศน์ RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด application RSU Wisdom TV ได้ฟรี ที่ App Store และ Play Store
หลังจากที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะเรื่องของ การแก้ไขนะฮะการจดทะเบียนของพรบรถยนต์แล้วก็มีการประกาศมาของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับตอนแรกก็เรียกว่าตกอกตกใจเลยนะครับว่าต้องมีเนื้อที่ถึง35ตารางเมตรก่อนที่จะซื้อรถได้หรือไม่หรือว่าจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีย้อนหลัง หรือว่ารถทุกประเภทเลยหรือเปล่านะฮะล่าสุดนี้ก็ถือว่ามีความเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับโดยรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับก็ได้มีการเปิดเผยถึงการแก้ไขการจดทะเบียนพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช 2558 ที่เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมก็คือเมื่อวานนะฮะบอกว่าเป็นการกำหนดมาตรการให้รถยนต์นั่งแล้วก็รถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกิน 2,200 กิโลกรัมนะ 2,200 กิโลกรัมนะครับซึ่งเป็นรถขนาดใหญ่และไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อการประกอบขนส่ง หากจะจดทะเบียนเป็นรถตามพรบรถยนต์นะฮะผู้ที่ขอเนี่ยเขาบอกว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นการใช้ส่วนอย่างแท้จริงนะฮะอันนี้ประเด็นที่1นะครับแล้วก็ต้องมีการแนบหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะเช่นหลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาย้อนหลัง2ปีหลักฐานฐานะการเงินที่มีความมั่นคงนะฮะแล้วก็ความจำเป็นในการใช้รถขนาดใหญ่เพื่อการส่วนตัวนะภาพถ่ายตัวรถพร้อมรายละเอียดขนาดสัดส่วนและขนาดของรถจากบริษัทผู้ผลิตนะนอกจากนี้จะต้องมีการแสดงหลักฐานที่จอดรถนะได้แก่ภาพถ่ายสถานที่ที่มีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า35ตารางเมตรแผนที่ที่แสดงที่จอดรถนะฮะแล้วก็หนังสือรับรองการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ของทางราชการกำหนดนะฮะโดยทางเจ้าหน้าที่ก็จะออกตรวจสถานที่จอดรถและหลักฐานต่างๆตามที่มีการกำหนดนะครับเพื่อป้องกันการนำรถยนต์ขนาดใหญ่เช่นรถบัส รถ10ล้อนะมาจดทะเบียนตามพรบรถยนต์นะครับแล้วนำไปใช้ในการประกอบการขนส่งผิดกฎหมายนะส่วนรถบรรทุก ส่วนอื่นๆที่มีน้ำหนักที่อยู่ตั้งแต่ 1,600 ถึง 2,200 กิโลกรัมที่ใช้เป็นรถส่วนบุคคลไม่ได้ใช้เพื่อการประกอบการขนส่งก็สามารถยื่นขอได้เหมือนตามเดิมตามปกติเลยนะ <laughs> ไม่ได้ผิดเพี้ยนแต่ประการใดเพราะฉะนั้นเกณฑ์นี้ผมสรุปง่ายๆแล้วกันนะ เฉพาะรถใหญ่ เฉพาะรถใหญ่ที่มีน้ำหนักเกิน 2,200 กิโลกรัมนะอันเนี้ยที่จะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมมีหลักฐานเพิ่มเติมเยอะแยะนะรถเก๋งรถซีดานรถบ้านรถกระบะนะรถ1ตัน พวกนี้นี่ปกตินะครับ ใช้ปกติเลยนะครับก็คือสามารถจดทะเบียนได้ตามปกติเลยถ้าคุณมีข้อสงสัยก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มพัฒนาระบบทะเบียนแล้วก็ภาษีรถสำนักมาตรฐานงานทะเบียนและรถยนต์นะฮะก็ รวมไปถึงทางสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-5 แล้วก็สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกจังหวัดนะ เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างรถซีดานเนี่ยฮะอันนี้ก็จดทะเบียนได้ตามปกติไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ รถที่นั่งSUV นะฮะนี่ก็จดทะเบียนได้ตามปกตินะเพราะมันจะต้องเข้าเกณฑ์หลายอย่างมีที่นั่งเกิน7ที่นั่งเป็นต้นไปนะฮะว่าน้ำหนักเกิน 2,200 กิโลกรัมพวกอย่างเงี้ยนี่นะครับ ส่วนความคืบหน้าคดีหนึ่งนะครับก็คือคดีที่เกี่ยวข้องกับ พระบัณฑิตสุปันทิโตนะเจ้าวาดวัดป่าตอศรีเสียดตำบลบ้านตัดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่นะครับล่าสุดนี่ ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ผู้บังคับการกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะให้ไปปิดปฏิบัติการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีผลวันนี้เนี่ยนะครับ ทาง พลตำรวจโทปัญญามาเม่นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ก็ยังมีการร่วมประชุมแล้วก็ติดตามความคืบหน้าในการคลี่คลายคดีเพื่อดูนะฮะเรื่องของการสอบปากคำพยานซึ่งเป็นข้าราชการที่มีการสอบเพิ่มเติมเมื่อวานนี้3คนว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะก็คือทางพลตำรวจโทปัญญาก็บอกนะครับบอกว่าคดีเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากหลังจากได้เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งทั้งคนในและก็นอกพื้นที่ทำให้ทราบขั้นตอนในเหตุการณ์ของคดีและคาดว่าจะสามารถติดต่อและก็เชื่อมโยงเอาผู้กระทำความผิดผู้จ้างวานเนี่ยได้นะครับขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติล่าสุดนี่ก็มีคำสั่งย้ายพลตำรวจตรี ชัยหยัด สายถิ่นนะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี และพลตำรวจตรีบุญลือกบางยางผู้บังคับการกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะอันนี้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีผลในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีคำสั่ง ย้ายตำรวจชุดทำงานเพิ่มเติมนะรวมถึงมีการโอนสำนวนให้กับกองปราบปรามร่วมในการคลี่คลายคดีด้วยนะครับนี่ก็พยายามที่จะหาข้อเท็จจริงแล้วก็คลี่คลายคดีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็หลายท่านก็พูดถึงกันมีการวิพากษ์กันนะครับว่ารู้อยู่แล้วแล้วอาจจะไปเจอต่อหรือเปล่าอย่างไรนี่นะครับก็ต้องตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะครับวันนี้มีสกู๊ปมาฝากคุณผู้ชมนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของเด็กและเยาวชน แน่นอนครับว่าต้นทุนชีวิตของน้องๆเยาวชนไม่ใช่แค่